โอเคกลับมาอีกแล้วกับเกม eFootball นะครับ วันนี้นะครับเกมเพิ่งอัปเดตใหม่ และตัวที่เราจะมารีวิววันนี้ก็คือ Barnardo silva ตัวนี้ โอ้โห พื้นหลังอย่างสวย ยังไม่ได้อัพเลยนะครับ การ์ดไม่มี status มาถึงก็ แปดสิบห้า แล้วนะครับ ดูซิอัพได้ถึง ยี่สิบหก ก็น่าจะมัน เก้าสิบห้า เก้าสิบหก ประมาณนี้ เกมมาเราก็ได้เคลียร์ก่อนเลย เปิดให้ ฟาบินโญ จ่ายมา ปึ๊บ แทง โอ้โห Barnardo silva โอ้โห จะปั่นอยู่แล้ว Barnardo silva Barnardo silva โอ้โห คมนะ แต่ประตูเหนียว หลุดแล้วชิปแล้ว เดลิก โอ้โหเด็กอาเซฟ คาเซมิโร่ไม่ให้บอลออกหรอก บับคาเซมิโร่มาควักบอลถึงแดนหลัง มาที่ลิสเจม คาเซมิโร่จ่ายให้ โอ้โห Barnardo silva ลากเลื้อยไปแล้ว ตัดเข้ากลาง เดี๋ยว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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห ความผิวนี้ ความผิวนี้เอ้ยอย่าพึ่ง โอ้โห ฟาวอย่า หามุมที่มันใช้ได้หน่อยปึ๊บ โอ้โห มีโอกาสเข้าอยู่นะ เอ็มบัปเป้ โอ้โห ติด ไม่เป็นไรโดซิวาเอาบอลถึง Bernardo Bernardo หนึ่งสอง เบนเซม่า โอ้โห Bernardo วิ่งมาไม่ทัน จะให้ Bernardo ยิงอย่างเดียวครับแมตช์นี้ คาเซมิโร่ เอาแล้ว Bernardo Bernardo ดึงเข้ากลาง โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห แน่นแน่นแน่น ตัวแน่น ตัวแน่น มาที่ Bernardo โอ้โห Bernardo แต่ยาว เพิ่งสามสิบนาทีเอง ใจเย็น ให้คาเซมิโร่ คาเซมิโร่ยิงเองเลย โอ้โห ยิงหนักเกิน เอ้ย เอาบอลมาถึง Bernardo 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 หามุมกัน หามุมกัน ปึ๊บ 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 Bernardo ตัดเข้ากลาง ปั่น โอ้โห ลิสเจม ลองยิงดูบ้าง โอ้โห สองแทบแตก Bernardo โอ้โห Bernardo ปั่น โอ้โห เฮีย คาส เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ยิงแม่งเลย โอ้โห ไม่เข้า โอเค มาต่อกันที่ครึ่งสอง ยังไม่มีประตูเกิดขึ้น Bernardo ฟิตจัด Bernardo Bernardo ดึงเข้ากลาง ดึงเข้ากลาง โอ้โห แม่งเอ้ย ปั่นเกินไป จะชนะไหมเนี่ย เบนเซม่าไหลให้คาเซมิโร่ โอ้โห ไงโปดคาเซมิโร่ เฮ้ย เอ้ย นี่ไงล่ะ เบนเซม่าล็อก ปั่น โอ้โห โอ้โห Barnardo โอ้โห Barnardo ไม่ได้ยิงเลยอ่ะ อือ ปั่น ปั่น Barnardo สุดๆ เอ็มบัปเป้จ่ายให้ โอ้โห Barnardo หมดแล้วอะ Barnardo หมดแล้วอะ เดลิก Barnardo แทง คุณเนมาไปแล้วบัก โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตับเอาบอลมา หา Barnardo โอ้โหฟาวจานเราทำฟาวเนี่ย Barnardo ยิง ให้ Barnardo ยิงตัวเดียวอะ เอ็มบัปเป้ มาคินยอสยิงโอ้โหหลังขึ้นมายิงอะ อะไรทำไมมันเติมสูงอย่างวะแสดงว่าเราแบบเหมือนปรับให้มันบุกปะ ดูดิโอ้โหหลังแม่งมาต่อบอลกับเอ็มบัปเป้อะ ปานกลางไม่ต้องบุกมาก บาซูโน่เนี่ยประตู แบร์นาโด โอ้โหจ่ายให้คาเซมิโร่ต้องมีประตูด้วยเหรอวะ แทงโอ้โห โอ้ หมดแล้วมั้ง หมดแล้วล่ะ เรียบร้อย ยังไม่ได้โชว์อะไรเลย ก็ถือว่าพิ้วดีนะ แต่มันมันหมดอะ แมตช์เนี้ยทำอะไรไม่ได้ยิงไม่ได้เลย ก็ตามสภาพครับผมก็ต้องอัพก่อน มันยังไม่มีการอัพไงมันก็เลยได้เล่นในเท่านี้โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ